กำลังมองหาที่ดินเปล่า ถมแล้ว บนทำเลดีใจกลางเมืองปทุมธานีอยู่หรือเปล่าคะ วันนี้เราขอแนะนำที่ดินแปลงสวย ขนาด 71 ตารางวา ตั้งอยู่ในซอยทวีสุข ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี ที่ดินเปล่าพร้อมใช้งานแปลงนี้ เป็นรูปสี่เหลี่ยม หน้ากว้างประมาณ 14 เมตร ลึกประมาณ 19 เมตร อยู่ในตำแหน่งติดถนนคอนกรีตกว้างถึง 6 เมตร เข้าออกสะดวกสบาย จุดเด่นที่สุดคือ ที่ดินแปลงนี้ถมแล้วพร้อมสร้างบ้านได้ทันที ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม เดินทางง่าย เพียง 200 เมตรจากถนนใหญ่ ใกล้ถนนปทุมธานีบางตาหัน เชื่อมต่อเข้าเมืองหรือออกต่างจังหวัดก็สะดวก รอบๆที่ดินมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ น้ำ ไฟพร้อม ใกล้มหาวิทยาลัยปทุมธานี ใกล้วิทยาลัยเทคโนโลยีปทุมธานี ใกล้ตลาดพูนทรัพย์รังสิต โรงพยาบาลกรุงสยามเซ็นต์คาร์ลอส ใกล้ตลาดบางพูน ใกล้ทางด่วน เหมาะมากสำหรับผู้ที่มองหาที่ดินในเมืองสำหรับสร้างบ้านพักอาศัย หรือซื้อไว้ลงทุนในอนาคต ราคาพิเศษเพียง 1,100,000 บาทเท่านั้น คุณเจี๊ยบ สนใจรีบติดต่อ คุณเจี๊ยบโทร หรือแอดไลน์ได้ที่ 089 484 4455 อย่ารอช้า ที่ดินดีๆ แบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆแล้วค่ะ